ทุกเช้ากับกาแฟร้อนแก้วโปรดของคุณ จัดไป อ้าเต็มหน้ากูเลย
คุกกี้อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์
พังแม่งเลย และนี่คือความรู้สึกและที่เพื่อนแบ่งขนมมาให้เราด้วยใจจริง
เฮ้ย ไม่เมาดีกว่า
อ่ะกูให้สงสารมึงว่ะ
งาม
ซึ้งใจจริงๆ เฮ้ย ยายทำอะไรเนี่ย ยายช่าง
ของแม่ง
พระเจ้าได้ให้ผมด้วย
เอามาเนี่ย แค่เนี้ย
สำหรับพ่อกับแม่ ผมขอใช้รถได้ไหม
ไม่
ผมขอใช้รถได้ไหม
เอาไปดิ
ไงล่ะแม่
ได้ อร่อยสุดๆเลย ผมรู้
ทั้งหมด 1,200 บาท
อ๋อครับผม
เอาเฮ้ย ยายหายไปไหนวะ โอ้โห ยายวิ่งจ้าเลยยาย
อยากได้นักใช่ไหมเงินอ่ะ ไป
มึงรู้อะไรไหมกูไม่แคร์มึงหรอก
กัน
แต่น้ำแมวเหรอยืนนอนนี่
หยอดน้ำยาหล่อลื่นมั้งนะเว้ย โอเค เดี๋ยวฉันไปหยิบโทรศัพท์แป๊บนึงนะ เอาจริงดินี่คุณจะไม่รอฉันใช่ไหม ได้ งั้นคืนนี้คุณไปนอนกลางถนนไม่ต้องกลับ
กูไม่รอมึงหรอกไอ้อุ๊ด
อร่อยแจ๋หมดเลย
เฮ้ยปาว่ายน้ำกัน และนี่ความรู้สึกและที่ผู้หญิงถูกชม ความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาถึง 100 เปอร์ โอ้ย กลุ่มนี้สวยกันทุกคนเลยนะ โอ้ไม่หรอกหันหลังกลับมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมนี่ชิ้นสุดท้ายแล้วใช้ให้นายไป
ขอบใจเคิร์ส
ขอกูยิงทิ้งเลยไม่ใช่ไหมให้ตัวรอดอ่ะ
จะให้เพื่อนกูนะ
เมื่อคุณลงมือจีบด้วยตัวเอง อุ้ยคนนั้นเสร็จฉันแน่หวัดดีโลแกน อ๋อ นั่นเพื่อเธอใช่ปะน่ารักดีอะ เอาครับ
บีบแตรหายายเหรอ
ใจเย็นใจโอ้พระเจ้า นี่คุณเดินชนนมฉันเพื่อจะแตะอ่างใช่ไหมเห็นร่องนมแล้วเคลิ้มเลย เมื่อคุณมีสมาธิกับการล้างจาน เมื่อคุณสนใจคนอื่นในขณะที่คุณกำลังล้างจาน
โอ้เลือดเต็ม
แก้วบาดมือแล้วท่วมเลย
โอ้อาจจะกูตาย
โอ้ยง่วงชิบหาย ตาไม่ขึ้นเลย
ตาไม่ขึ้นว่ะ
แต่ความชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้ และนี่คือ GTA
เอ้ยแต่
GTA แบบ real life
วี
เขาจะรู้ไหมว่านั่นเป็นฉันน่ะ เขาไม่รู้หรอกทักไปเลย กูมีแฟนแล้ว ฉันมีคนแนะนำให้คุณรู้จัก แฟนฉันเองหวัดดี
สัตว์เลย คุณทำให้กูอกหัก
เคอร์ติส
อ๋อครับผม
อาจจะอุ้ยโทรศัพท์ร่วงไปนะโทรศัพท์ทำไมนายถึงทำกับฉันอย่างนี้ Say something กลางวันนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
กินทาโก้เบลกันไหมอยากกินสตาร์บัค
ไม่ กูอยากกินทาโก้เบลโอ้ใจเย็นสิเพื่อนเผด็จการจังวะ ดูนี่ เออเขาตายแล้วเอ้ย ฉันโอเค
ว้าวหมาด่าโง่หมาด่าโง่
เฮ้ยหมาหน้าโง่ใครเรียกกู และนี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเวลาที่พร้อมจะออกจากบ้าน ไดร์ขนตา
เป่าผม บลัชออน ไดร์ผม
ทาลิปสติก เรียบร้อย ผู้ชาย
สยาม
เรียบร้อย
ส
บายอ้าย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ
จุดจุด